สวัสดีครับ ผมสิทธินันท์ มะลิทองครับ วันนี้จะมาแนะนำการเดินทางข้ามจังหวัดครับ อัปเดตหลัง 1 กันยายน 2564 ครับว่าการจะเดินทางไปแต่ละจังหวัดต้องทำอย่างไรบ้าง มีเอกสารอะไรประกอบบ้าง เหตุผลในการทำคลิปนี้ เพราะว่าคุณแม่ยายครับ เดินทางมาจากเกาะสมุย จะเข้ามากรุงเทพ เราต้องหาข้อมูลเยอะมากนะครับ ถามครับ ไปทั้งกรมควบคุมโรค ไปทั้งสาธารณสุข ไปทั้งกทม จนได้ข้อมูลมาระดับหนึ่ง ประกอบกับคลิปก่อนครับ ที่ผมทำวิธีการในการบันทึกการเดินทางข้ามจังหวัดของ website สบค 19 โควิด -19 ทีนี้มันก็มีคำถามเข้ามาในคลิปนั้นเยอะมากว่า ไปจังหวัดนี้ต้องทำแบบไหนครับ ไปจังหวัดนี้ลงทะเบียนแบบไหนครับ ข้ามจังหวัดได้ไหมครับ ไปพื้นที่สีแดง ไปพื้นที่สีเขียว ไปพื้นที่ควบคุมสูงสุด ไปพื้นที่ควบคุมยังไงครับ เยอะมากคำถาม โอเค คลิปนี้ก็เลยรวบรวมข้อมูลมาให้ แล้วก็ประมวลผลมาให้ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ โอเค มาแล้วครับทุกท่าน สิ่งที่ต้องทำนะครับ ในการเดินทางข้ามจังหวัด อัปเดตล่าสุดกันยายน 2564 มีดังนี้ อย่างแรกเลยผมอ้างอิงก่อนจากข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 คือการเดินทางข้ามจังหวัดสามารถทำได้ แต่ขอความร่วมมือเดินทางกรณีมีเหตุจำเป็นเท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อและแพร่โรคตรงนี้นะครับ เดินทางได้แต่ขอความร่วมมือ ต่อมาครับ การแบ่งจังหวัดอันนี้สำคัญต้องจำให้ได้ ก็คือมันมีการอัปเดตตลอดเวลา ปัจจุบันนี้ยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าแดงเข้ม มีทั้งหมด 29 จังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุมผมจะเรียกอื่นๆนะฮะ ผมจะเอาแดงเข้มเป็นหลัก ต่อมาครับ เอกสารที่ใช้ประกอบในการเดินทาง หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องต้องมีอะไรบ้าง มี 3 อย่างครับที่เกี่ยวข้อง 1. เอกสารรับรองการฉีดวัคซีน 2. การลงทะเบียนการเดินทางผ่าน website สบคทำในมือถือได้ และ 3. ใบรับรองการตรวจจากคลินิกหรือโรงพยาบาลที่ได้รับการรับรองนะฮะ มี 3 อย่างด้วยกัน เอกสารการรับรองการฉีดวัคซีน เมื่อท่านฉีดวัคซีนเสร็จเข็ม 1 หรือเข็ม 2 ท่านจะได้เอกสารมาเป็นคล้ายๆพาสปอร์ตนะฮะ ว่าเป็นรับรองการฉีดแล้ว แต่ทีนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ได้พกไปด้วยไม่เป็นไรครับ ท่านใช้แอปหมอพร้อมที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะฮะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย มันจะขึ้นบอกเลยครับว่าเราได้ฉีดวัคซีนไปแล้วกี่เข็มวันที่เท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ใช้แทนเอกสารรับรองได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเอกสารที่เป็นการรับรองผลการตรวจโควิด -19 สามารถไปขอได้ที่คลินิก ผมจะทิ้งลิงก์ website ที่ค้นหาสถานที่ตรวจโควิดให้ได้ ก็คือ website ค้นโควิดนะครับ สามารถเข้าไปเว็บนี้แล้วท่านก็เอาไปใส่ เลขที่ไปรษณีย์ ของบ้านท่านนะครับมันจะมีพื้นที่บอกมาเลยว่าตรงนี้มีจุดไหนรับตรวจบ้างราคาเท่าไหร่ตรวจอะไรบ้างโอเคอันนี้เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องก่อนนะอย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยต้องใช้เอกสารเยอะขนาดนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูต่อครับ การเดินทางปกติของเราเนี่ยฮะมันจะมีเดินทางแบบแดงเข้มไปแดงเข้ม29จังหวัดเดินทางไป29จังหวัดแดงเข้มไปที่อื่นๆแดงก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดไปที่อื่นนะผมจะเรียกอย่างนี้ที่อื่นๆเข้าแดงเข้มและที่อื่นๆไปหาที่อื่นๆด้วยกันโอเคมาดูกันว่าแต่ละการเดินทางต้องใช้เอกสารอะไรประกอบบ้างแดงเข้มไปแดงเข้มครับมันก็จะมีกรณีที่เราไปทำงานทุกวันไปธุระข้ามหลายจังหวัดหน่อยเช่นไปโคราชมาสมุทรสาครแดงเข้มไปแดงเข้มนะครับไปหลายวันไม่ได้ไปวันเดียวทำยังไง1ครับลงทะเบียนการเดินทางผ่านสบคโควิด -19 นะครับลงทะเบียนไปเลยท่านจะไปกี่วันท่านก็ลงครับตอนเช้าตื่นมารู้ต้องไปให้ลงในวันนั้นนะฮะก็สามารถลงทะเบียนได้อันที่2เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนเหมือนที่ผมบอกครับมันอยู่ในโทรศัพท์ของท่านอยู่แล้วท่านพกไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งมันไม่ได้จำเป็นอย่างนั้นนะฮะว่าเอ้ยต้องตรวจตลอดคือเราทำไว้ให้เรียบร้อยตามหลักการนะฮะตามหลักการแล้วก็ตามที่รัฐบาลขอความร่วมมือทำไว้ให้เรียบร้อยครับให้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงต้องไปใช้เนี่ยเจอด่านตรวจแล้วก็แสดงให้เขาเห็นได้นะครับอันนี้คือการเตรียมความพร้อมนะฮะ อย่างเช่นผมไปทำงานนครปฐมนะครับไปกรุงเทพผมก็ลงทะเบียนไว้ปกติทุกเช้า ไม่ได้เข้าทุกวันแต่ว่าวันไหนเข้าก็ลงทะเบียนไว้นะฮะถ้าเกิดเขาตรวจแล้วก็ให้เขาดูได้ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยโอ้ฉันไปใกล้ๆไม่ต้องทำก็ได้จริงๆทำไว้มันเป็นฐานข้อมูลที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นทำไว้ด้วยนะครับแดงเข้มไปแดงเข้มใช้2อย่างนี้นะ ต่อมาแดงเข้มไปที่อื่นๆอันเนี้ยโหเด็ดเลยนะครับถามเข้ามาเยอะมากจะไปอื่นๆเช่นผมอยู่กรุงเทพเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดจะไปบ้านที่อยู่สุราษฎร์อยู่เกาะสมุยต้องทำยังไงบ้างนะครับสิ่งแรกเลยที่ต้องมีคือเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนไม่มีได้ไหมไม่ได้ฉีด รอวัคซีนดีๆอยู่ก็ได้ครับยังไม่มีก็ได้ แต่ คุณต้องถามพื้นที่ปลายทางว่าเขามีมาตรการรับมืออย่างไรแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันผมบอกไว้ก่อนนะครับอันที่2ลงทะเบียนเดินทางอันนี้เมื่อเช้าแม่มาจากสมุยนะครับก็ลงทะเบียนเรียบร้อยเข้ากรุงเทพหรือจากกรุงเทพไปที่อื่นก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่อยากลงทะเบียนไปขอผู้ใหญ่บ้านไปขอในอำเภอก็ได้แต่ว่าเรามี website เนี้ยเพื่อลดการที่เราต้องไปแออัดที่อำเภอก็สามารถช่วยประหยัดแล้วก็ช่วยป้องกันการติดโควิดได้ในระดับหนึ่ง อันต่อมาใบรับรองการตรวจโควิด-19 นะครับอันที่ 3 อันนี้ต้องใช้ภายใน 72 ชั่วโมงและเขาขอตรวจแน่นอนครับต้องใช้ฮะถ้าคุณอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มแล้วคุณไปที่อื่นๆที่ไม่ใช่แดงเข้มที่เขาไม่ได้มีการแพร่ระบาดของโควิดที่รุนแรงเขาต้องขอตรวจครับว่าคุณเป็นโควิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรวจไปให้เรียบร้อยคลินิกไหนก็ได้นะครับสามารถไปขอได้ไปที่ค้นโควิด website เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ไปตรวจเรียบร้อยนะฮะใช้ทั้งหมด3อย่างด้วยกันที่ผมบอกไว้นะครับและสุดท้ายครับสิ่งที่ต้องทำโทรไปหาปลายทางครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีมาตรการอย่างไรเช่นไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วคุณไปพื้นที่ที่ไม่ใช่สีแดงเข้มเขาอาจจะกักตัว14วัน โทรไปเลยครับสาธารณสุขจังหวัดหรือไปโทรไปหาอสม.ที่อยู่ในพื้นที่ให้คนที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยครับติดต่ออสม.ให้หน่อยถามว่าเอ้ยต้องทำยังไงบ้างใช้เอกสารอะไรประกอบบ้างแล้วถ้าลงไปพื้นที่ต้องโดนมาตรการอะไรบ้างถามให้หมดนะครับถ้าไม่รู้จะถามใครไม่มีใครรู้จักเลยเข้า Google ใส่คำว่าโควิดแล้วก็ตามด้วยจังหวัดนะฮะเช่นคุณจะไปเชียงใหม่โควิดเชียงใหม่คุณจะเจอข้อมูลเลยครับว่าเขาให้มีเบอร์ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับว่าเอ้ยฉันจะไปเชียงใหม่เนี่ยต้องติดต่อใครบ้างเนี่ยหาได้ง่ายไม่ยากก็แนะนำให้ทำสิ่งนี้ด้วยคือถามปลายทางเตรียมเอกสาร3อย่างและถามปลายทาง1อย่างนะครับต่อมาพื้นที่อื่นๆเข้าแดงเข้มอันนี้จากที่เจอมาเมื่อเช้านี้ก็คือไม่ได้เข้มงวดแต่ผมก็ให้คุณแม่ลงทะเบียนผ่านสบคไว้ก่อนนะครับว่าจะเดินทางวันนี้แล้วก็เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนก็อยู่ในหมอพร้อมอยู่แล้วแต่เวลาจริงๆเดินทางจากสมุยนั่งเครื่องบินเข้ามากรุงเทพไม่ได้ตรวจอะไรเลยก็แค่วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็เจลล้างมือลงทะเบียนไทยชนะแล้วก็ผมก็ให้ลงทะเบียนสบคเพิ่มแล้วก็เตรียมหมอพร้อมให้พร้อมถ้าเกิดโดนตรวจนะฮะก็ต้องบอกงี้เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาระบาดน้อยแต่แดงเข้มเนี่ยระบาดหนัก แล้วก็เตรียมความพร้อมนะฮะตามที่รัฐบาลขอความร่วมมือก็เตรียมไว้ให้ประมาณนี้ สุดท้ายนี้นะครับผมก่อนจะจบนะครับผมขอก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งแล้วกันว่าขอความร่วมมือประชาชนนะครับเดินทางต่อเมื่อมีกรณีหรือเหตุจำเป็นเท่านั้นเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อและแพร่โรคโควิด -19 สำหรับวันนี้ครับผมสิทธินันท์ไม้ทองก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากที่รับชมถ้ามีประโยชน์คลิปนี้มีประโยชน์ขอความร่วมมือนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับท่านอื่นๆด้วยนะฮะจะได้เป็นข้อมูลที่ใช้ประกอบการเดินทางขอบคุณครับ